พี่น้ำแล้วนะ
โอ้
ไป
ดาวน์โหลดยังไม่เสร็จอีก อุ้ยอุ้ย ลืมตัวอ่ะเริ่มใหม่ซะแล้ว
รอแล้ว ไอ้กลัว ไอ้กลัว
รอดาวน์โหลดยังไม่เสร็จอีก ช่างใครสนเล่นเลย
พี่น้ำอย่าไปยุ่งเลยนะ เราเล่นด้วยกันอย่ามากลัว
ปวดยืด
โอ้โห
เล่นด้วยกันอย่ามากลัวนะพี่ดาว
โอ้โห ตังค์ไม่มีสักบาท
พี่
โอ้
พี่
ยถ้า skin เก่าเล่นได้ก็คงดี
ไม่มีเลย
พี่ พี่
ไม่ไม่ได้
ปีนเอาตัวทำได้ไงวะ
พี่ โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
น้องน้องจะพี่ถามการตีให้พี่จะ
พี่ดาวลงมาเป็น
ไม่กล้อง กล้องร่วง เห็นไหมเนี่ย ไอ้นะกล้องร่วงทีเสียฟอร์มเลย
โอ้แย่ว่ะบอกว่าไม่ไปไม่ช่วยไม่ช่วยก็บอก
อย่าให้กล้องร่วงอย่าให้กล้องร่วง ห่วงกล้องห่วงกล้อง
ไอ้บอก
ฮะอะไรนะ
ปิ้วปิ้วไม่กระโดดรัวๆเลยไม่เอื้อ
ว่าดูก่อน
ยังไม่ตาย
พี่ไม่ได้ใช้สแนปเองนะเว้ยมันไม่โหลดง่าย
ไม่ กล้องล้มกล้องร่วงกล้องร่วงอุ้ยผ่านฉลิว
พี่นะ
เอาแล้วจะมีทำไม
นี่ไงผ่านแล้วผ่านแล้ว โอ้โหอยู่เกือบตายแล้ว
เอาแล้วปากเชียร์แล้วนะ โอ้
นี่แหลกแหลกแหลก skin เก่าเล่นไม่ได้ก็เลยต้องมาเอา skin ใหม่ได้แหละ
เอาละเอาละน้องไปใช้แต่ตัวส่วนรวม
ปิ้ว ปิ้ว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  เกือบตกเกือบตกเกือบตกโอ้
แม่งสแนปเองแม่งก็แพงที่หายไม่กล้าซื้อตั้งเงิน
ยจุ๊บ จุ๊บ อ๋อเห็นไหมเนี่ย
เลยหลายแล้วแล้ว
น่าจะเห็นแล้วมั้ง เล่นต่อเล่นต่อ
พี่นะมาส่ง
รอไม่ได้ถ้าพี่ตกก็แปลว่าพี่รอ
จบแล้ว
แต่พี่ไม่ยอมตกหรอกนะอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วแท้ๆเฮ้ยจุ๊บ จุ๊บ
ทำไมอ่ะ
น่าจะมองเห็นแล้วอ้าอุ้ยเกือบตกเกือบตกเกือบตก พาตกขึ้นมา แล้วใครแม่งซื้อกระโดดสูงปะ
ฮะ รู้เหรอ ไม่พี่อยู่ตั้งไกลนะ ได้ยินเสียงพี่ซื้อเหรอวะ
เฮ้ยอยู่คนสูงสุดเป็นไง ว้าย
ไม่มีนะ
ไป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 โอ้ยตกใช่อุ้ยถ้าตกขึ้นมาดิเสียฟอร์มเลยเนี่ยต้องชนะก่อนต้องชนะ
ทำไม
เล่นในคอมมันยาก
ก่อน
นะ
เกลียดอาการกระโดดสูงอุ้ยเดินได้แบบชิวๆแล้ว
เปิดสองจอ
มีคนเปย์ซื้อหัวใจให้
เดี๋ยวก็เลย
ไม่ใช่กระโมไอ้แค่นี้แม่งเปิดโปรดูพี่อยู่แน่เลย
คนซื้อหัวใจให้เหมือนกัน
ก็เพราะเราอยู่แมปเดียวกันไง เย
พี่ดาวขอบคุณที่ซื้อหัวใจให้
้
เสียงดังขนาด
นะ
พี่ไม่ได้ซื้อพี่ใช้
นี้
skin เก่า skin เก่าพี่ไม่มีหัวเอ้ยพี่ไม่มีเงินสักบาทเลยเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่ากล้องเห็นหรือเปล่า
อย่าดังแทบตายน้องไม่ได้ยินก็แปลก
น่าจะใช้ได้แล้วแหละประมาณนี้แหละ อย่าขยับก็เพียงพอ เอ้ยอยู่ที่หนึ่งด้วยเอ้ยไปซ้อมหน่อยดิอู้ เปลี่ยนใหม่เลยนี่นาเล่นมานาน นี่แน่เตียบเตียบ เตียบ เตียบ ไปเล่นแบบกระโดดตรงนั้นดีกว่า รอรอรอเล่นแบบกระโดดรอ รอน่ารอเธออยู่เธอ อยู่ไหน ไปตกเฉย
300แล้ว
ไม่ได้มองกล้องอยู่เมื่อกี้
จะ300แล้วเว้ย
มาเร็วมาเร็วมาแล้ว เมื่อกี้
ขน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 
เอา
ได้
เกลียดการกระโดดสูง อุ้ยอุ้ย ก็ชอบอยู่นิดนึง้นะโกงได้ด้วย
โอ ย เหี้ยอะไรเนี่ย อ้าว อ้าวจะมันมาปวดวิฟาร์มเนาะ
skin เก่านี่ดีจริงๆ skin ใหม่ skin ใหม่ที่เพิ่งสร้างนี่ดีจริงๆพอดี
ไม่ได้เขาตีคนที่
skin เก่าเนี่ยมันทำแบบนี้ไม่ได้เนี่ยแบบเนี้ย
เบื่อตาย
ไม่รู้เราไปกดอะไรเข้าทำให้มันทำแบบนี้ไม่ได้ปกติทำได้นะแต่เราไปกดอะไรไม่รู้ทำให้มันทำไม่ได้โอ้โห
ไทยแม่งไม่มาคนไทยด้วย
จุ๊บปิ้ว
รู้แล้วขอผลบอมหน่อยครับ
ไม่ ปิ้ว จุ๊บไม่ ไม่โอ้
เฮ้ย
อ้าว อ้าว
เฮ้ยน้องมันมีด้วยวะผลบอมอ่ะ
อ้าว
อะไรพี่น้ำ
เปล่าเปล่าเปล่าเอาถ้าคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เอาไปเด็กโป่งแล้วตอนนี้ เฮ้ยมันให้วะน้อง
เหลือเวลาอีก40 วิเราต้องผ่านตอนนี้ให้ได้
โอ้โหแม่งสมพรปากน้องจริงว่ะไอ้เหี้ย
จุ๊บ
บอกผลบอมฟังดีมันได้มาเลย
จุ๊บ ไม่นะทำไมต้องแพ้ตอนต้นสุดท้ายอยู่ตลอดด้วย
น้อง ดีเลยไหม ดีจริงๆใช่ไหม
เกือบตายโอ้ยอุ้ยแบบนี้
ฮะ พี่ แต่ได้
หมายถึงพี่อะเกือบตาย
อุ้ย
ใช่เหรอ
โอ้
อืม
no no
อ้าว ข้ามเวลาอ้าว
โอเค
เริ่มเกมแล้วเริ่มเกมแล้วเริ่ม
โอเค
มันตีดีกว่า มันตีดีกว่าว่าเพราะว่าถ้าพีชีพมันแรงกว่า พอพีชีพเสร็จปุ๊บก็ตายเลย
อยากได้ skin เก่ากลับมาจังแฮะ
ก็ไปฆ่าตัวตาย เรื่องคนผีอะคนน้องน้องไม่เอาคนผีมาพี่ทรมานมากเลยทำเต็มใจ AFK ฟาร์ม
นำนำนำคนนำ <laughs> เด็กนำ เด็กนำโอ๊ยไม่นะตกเลยไม่น่าโหเลย
ทรมานเลยเนาะ
ไม่น่าโอ้อดเลย
ใช่พี่เล่น บ้าไงพี่เล่นผีแบบไม่ระเบิด
ต้องรีบขึ้นต้องรีบขึ้นจุดสูงสุดต้องรีบขึ้นจุดสูงสุด
ทำ damage ได้ไงวะ <laughs> บ้าเลย แรงแรงมันเป็นจุดๆเลยอะ
แล้วเมื่อกี้เราตกได้ไงเนี่ย
ระเบิดพีชีพน้องลงดันกับพี่ปะ
เอาอะไรอ่ะเอ้ย
ลงดันกับพี่ปะ
เดี๋ยวย้อนไปดูที่คลิปวิดีโอกันแหละ
ลงดันกัน
โอ้ยทำไมต้อง
มีรหัสใหม่ไหมเนี่ย
เอ้ยเล่นดีๆแล้วแหละเอาแบบ
ฮะ
อยากเลือกสมใจอยากเลยเฮ้ย
มีรหัสใหม่ไหมเนี่ย อ้าว
ไม่อีกแล้วงั้นครั้งนี้จะไม่พูดอะไรแล้วจะตั้งใจจริงแล้ว
เนี่ยน้องเล่นลาเกียนทิ้งเลย เออ แต่เขามีใช่ไหมล่ะ <laughs> จะลงดันตึงๆไหมแบบคุณสองมันหมดแล้วพี่มีเปล่าอยู่น้องก็มีน้องเขามีใช่ปะ ปอดทั่วโลกเลยมีแต่ซึเกะเนี่ย
อาจจะเกลียบหน่อยนะเพราะเราตั้งใจโคตร
ทำไอ้นี่ฮากิที่สองแทน อยากได้ปีกไอ้จ้าบอะ อ่ะกดสุ่มใช้อาปุ๊บสุ่มได้เลย ทำก่อน ที่ทำเสร็จปุ๊บมันได้ตีเลยปะ
ต้อง ไม่ตายโอ้โหตายแบบโคตรโกนเลย
ที่ผ่านอะทำใหม่ปะหรือว่าไม่ได้ทำ อะไร
โอ้โหสาใกล้ชนะแล้วแท้ๆเหลือ3 นาที 3 นาทีนี้จะไปใช้ทำอะไรได้
พูดอย่างกับพี่บินได้
ต้องรีบไปแล้ว ต้องใช้เวลา2 นาทีนี้เพื่อขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดโดยที่ไม่ตกพื้นไปครั้งเดียว
ใครจะดันกัน
ต้องตั้งใจจริงต้องเงียบอ่ะไม่ลืมตัว
ดันก่อนก็ละ
ใช่ อุ้ยมันมีหัวใจให้โอเคหัวใจค่อยดีหน่อยถึงจะมีหัวใจให้แต่ก็ห้ามเตือนอันนี้นะ
เอาเลย
เนี่ยห้ามเดินนะไม่งั้นเราจะล่วง
เอาเลย แล้วใครห้ามอ่ะน้องไม่มี
มันจะกลายเป็นพื้นที่ล่วงได้เลย แต่อันนี้ไม่ต้องสนใจหรอก
มาตอนไหน
ต้องรีบขึ้นแล้วโอ้โหที่หนึ่งเลยอ่ะได้ที่สองอ่ะ
ว่า เอง เดี๋ยวพี่มาเข้าน้ำก่อน
ที่หลังตั้งใจจริงหน่อยดีกว่า ลืมตัว ที่สองที่สองแบบชิวๆเลยที่สอง ที่สองที่สองที่สอง อยู่ที่สอง เฮ้ย ก็ไม่ดีกว่า จุ๊บ
แฮมแฮมอะไร เฮ้ยโอเคเดี๋ยวพี่อยู่ เย่ ไอเออพี่เปิดสองรหัสได้เนี่ย น่าสนใจว่ะทำแบบน้องดีกว่า
ด่านเดิมๆแฮะ
น้องแม่งตอนต้นแบบเลยนี่หว่า
ชิวอ้าวอ้าวอะไรเนี่ยทำไมถึงไม่ถึงอุ๊ยแป๊บนึงเดี๋ยวกล้องโหลดเดี๋ยวกล้องโหลด จะผ่านได้แค่นี้แฮะ มาเลยมาเลยอุ๊ยไม่ ประมาณนี้ดีไหม เออประมาณนี้ดีไหม ประมาณนี้ดี ไว้พลาดจะได้ ไม่
สถานะค้นหา
โอ้ยพลาดอีกแล้วโอ้โห
<laughs> อะไรคือกำลังค้นหาน้องเฮ้ย มีโปรอะไรบ้างขอดูหน่อยดิโปรเชียร์เปล่า
อ้าโอเค
ไม่น่า
ก็คิดว่าตายซะแล้วเมื่อกี้
แกงคุกนี่
เดี๋ยวเขียนไว้เองฮะ ชอบไม่ใช่ด่านนี้สิ
ยอมก็ได้ค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเอ็กซ์พีไอแนวบ้างจริงนะ
คงจะเห็นละมั้ง
ก๊อปกันมาแน่เลย
น่าจะเห็นแหละ
มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มขึ้นมาไหม
ต้องไปก่อนต้องไปก่อนใครต้องไปก่อนใครเอ้ยจุ๊บ
แกงคุง
เนี่ย
แกงคุง
เฮ้ยไม่พลาดซะได้
มีอะไรเพิ่มเนาะ
เฮ้ย
อ่า
ต้องรีบผ่านต้องรีบผ่านไม่งั้นแพ้แน่
ชาร์จยิง ชาร์จยิงเปี้ยงเดียวเลย
แสงคนที่ไม่แสงเขียวโหโคตรน่าเกลียดอ่ะ
ไม่ทำไมปิงอย่างเซิร์ฟนี้ ทำไมปิงอย่างเซิร์ฟนี้ เฮ้ยคอมโบเก่าแก่
ไม่
เวทสายฟ้า
ตาย ไม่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 จะตายตอนนี้ไม่ตายต้องรีบต้องรีบต้องรีบ โอ้ยตกอีกแล้วตกอีกแล้วตกตลอดเลย ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ จุ๊บ อย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้โอเคจุ๊บไป จุ๊บจุ๊บอ้ายไม่
เปียง
โอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้นี่นะ
เปียงแล้วเปียงแล้วเปียง
อุ๊ยกล้องล่วงแล้ว
เดินเกี่ยวนะเดินนะเปียง ตูม
ลืมตัวลืมตัวลืมตัว
ดาสกิลสุดอะ
เร็วเร็ว
ไม่ สิบ
ฮะ
บะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
จะปีคิว มาดูว่าจะปี
นั่นเดิมมันเต็มเลย
อุ้ยอุ้ยกล้องล่วงกล้องล่วงปั๊บปั๊บปั๊บไอ้
อ๋อไอ้เหี้ยไม่ใช่มันคือคริสต์มาสนี่
ไม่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 ไม
ธรรมดาพี่ มันจะตายก็ไม่ตายนะแต่มันนิดนึงคริสต์มาสก็มาใหม่ใช่ปะ
่ ปิ้วเฮ้ยจุ๊บ อันนี้ชิวชิวเฮ้ยเจอ
นั่นไหนคริสต์มาสไหนข้างล่าง
เฮ้ยจะอ้าวลืมไป
มันแบบเดิม
โดนได้นี่นะ
มันแบบเดิม ไหนนะขอดูหน่อยพี่ลืมไป
จุ๊บ
มันให้เราทำอะไร
เอ๊ต้องรีบตามคนอื่นเขาให้ทันแล้ว ต้องเป็นที่หนึ่งก่อนให้ใครให้ได้ไม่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 จะตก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  โอเค ต้องรีบขึ้นต้องรีบขึ้น
ได้แล้วนะ
ไม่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 ผู้หญิงคนนั้นตกทีตกทีผู้หญิงคนนั้นตกที
ไม่ต้องไล่ขึ้นมาเข้า
ต้องรีบสู
น้องตัวอะไรเดี๋ยวพี่เข้าไปเจอน้อง่
ความมึงมาอันไกลโพ้น ชุบ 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 ชุบปุ๊บปุ๊บกระโดดทำไมวะเนี่ย
แป๊บนึงพี่พีชีพมันสูง
เฮ้ยจุ๊บ
เสียงคิวอะไรมันเจ็บ
เฮ้ย รีบไปให้ถึง จุ๊บ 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 เฮ้ยเฮ้ยนี่แหละนี่แหละไม่โห
ทำไมน้องมีกล่องของขวัญเยอะเลยวะ
โอ้ ยเฮ้ย อะไรฟะเนี่ย
ปกติได้กล่องเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าเลย
มีโคดาปะ
ไม่น่าเลยจริงๆอุตส่าห์ตามทันแล้วแท้ๆ
มันเปิดใหม่ได้ใช่ไหม โอ้โหแบบนี้แม่งถ้าแม่งมีโปรทำนะกูว่าเสีย
ไม่
<laughs> เป็นไงล่ะเล่นไม่ผ่านสักทีโมโหแล้วสิ ไม่จะให้คนอื่น
หาง่าย
yes ตกไปแล้วหนึ่ง
โอ้ย
ทำไมเมื่อกี้หลินตกได้ล่ะเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ที่หนึ่งอีกแล้วแฮะเรา
เปลี่ยนดี
เดี๋ยวค่อยทำตัวให้เป็นที่หนึ่งดีกว่า อ้าวเอา
ทำไมที่เข้ามาหาน้องไม่ได้วะ
ดอทเอง
เนี่ย ที่มาเจอเซิร์ฟคนน้อยเขาปั๊มตังค์อยู่ ก็มีเพื่อนมีเองคนเดียวมั้งเนี่ย
เดี๋ยวพอเรา
ทำไม เคยเรื่องไง มีกี่ตัววะตรงนั้นอ่ะมันโอ้โหพี่เห็นน้ำแข็งแล้วพี่นึกถึงตอนนั้นเลยที่พี่เจอกับไอ้ แล้วตอนไม่ก่อนเจอตรงนั้นก็นอนเนียกันอยู่นะน้องตบพี่พี่ก็ตบน้อง
จุ๊บ จุ๊บ เฮ้ย จุ๊บเฮ้ย
ตาย
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วจุ๊บด่านเดิมนี่นะ จุ๊บ จุ๊บ
ใช่ป่ะรู้สึกตอนนั้นคือไอเนี่ยอะไรวะบูบี้กันเยอะเลย
จุ๊บ จุ๊บ ไม่เกือบตกแล้วเอ้าโอ้โห
อุ้ยเลมอนโกลเด้นแอปเปิล เฮ้ยได้ดาบมันทำ damage ได้ปะ
2 1 0เฮ้ยจุ๊บไปก่อนแล้วคนแรกต้องคนแรกให้ได้ เดี๋ยวนี้เราจะเงียบแล้วนะจะได้มีสมาธิเอ้ามันมีหัวใจให้อยู่แล้วนี่นะ จุ๊บ มีคนนำหน้ามีคนนำหน้าไม่ทันแล้วย่า เอ้าคนนำหน้าไม่ต้องรีบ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 
เฮียเกิน เออน้อง พอจะจำได้ไหมตอนที่เราเจอกันในเกมแค่เนี่ย แอดบอมของน้องเหรอ ไอ้บอมน้ำแข็งเหรอไอ้ของพี่บอมน้ำแข็งบอมน้ำแข็ง
โอ้
ที่หนึ่ง
จุ๊บจุ๊บ
ไม่รู้เลยใช่ปะเออใช่ใช่ใช่กุระกุระเหมือนจะใช่
โอ้มีคนขึ้นไปที่หนึ่งแล้วไม่จะไปก่อนโอ้ยใจดีไม่นะ
ใช่ไหมกุระผู้หญิงมีความเป็นไปได้มากกว่ามีน้ำแข็งยังไม่ได้ไปเลย
แล้วใครเล่นซื้อหัวใจอ่ะเกมไม่สนุกเลยเนี่ยโอ้โห ที่สองให้เรา
ยังอยู่กูไปค่าย
ช้ากว่า2 เท่า
เฮ้ยไม่ได้สมาธิ ไม่มีแต่เหี้ยอะไรเนี่ยเล่นใหม่นี่เล่นไม่ได้เลยนะบอกเลย
ไม่ฉันติดตรงไหนขาดตรงไหนไหม
ดาบเหี้ยอะไรทำ damage ไม่ได้ในแค่ปลาตี ตูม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  This server is chasing
เล่นข้าม เวลาไปก่อนเลยเล็กกัน
I just wanna see what you get.
ข้ามเลยดีกว่า
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะเล่นอีกตาเดียวแล้วละกัน ไปตกใจหมดเลย จุ๊บ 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 อ้าว ตกอีก
เอ้ามันไม่ มันไม่คูณสองกันเหรอ อ๋อมันจำกัด ตอนถอดนี่มันไม่จำกัดป่ะ
ด่านนี้แหละเกียร์ตอนนี้
อืมมันใหญ่อย่างวะน้อง อะไรที่อะไรถามก่อน้
จู
อันนี้น้องเอาไป นี่ อุ้ย ได้กูตายอย่าง ที่ได้ยิน ครับ
ปิดร้านครับ
นะครับ น้อง
ชอบด่านนี
น้องกดดึงคน
้ ไปอีก1 นาทีเนี่ย อ้าวตกเฉยอ้าว เออ เออ ไปตอบแล้วแล้วกัน
เนี่ย
โอเคกว่าเวลาจะหมด ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า
เล่นได้หรือว่าอย่างอื่นดีวะ เล่นได้หรือนี่ดี
เดี๋ยวเราจะเงียบแล้วเพราะตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วเราจะตั้งสติ
ช็อป เล่นได้หรือช็อปดี ไม่มีตังค์เลย เต็มเดิมเลยไม่หรอ
ไม่ เอ้า โอ้โหอุตส่าห์ตั้งสติแล้วแพ้ได้อีก ไม่เล่นแล้วดีกว่าขี้เกียจเล่นแล้ว